ใบกำลังสีโป่งขึ้นมาจ้ะยอดมัน จ้ะต้นนั้นกำลังสิโป่งยอดจ้ะ น้ำพี่น้องน้ำมันพ่อลุงแม่ป้าจ้ะเพิ่นให้มาปลูก เวลามันแตกหนอแตกหยังออกก็สิขยายออกไปจ้าให้มันเต็มที่แล้วจ้ะที่ก็กว้างเติบอยู่จ้ะเพื่อนๆ ที่น้องสาวจ้า อยู่ใกล้บ้านแม่น้อยนี่ละจ้า จ้าหยวกห่อมันหมกใส่อีหยังกะแซ่บ กินกับมีกะทิกะแซ่บจ้า ปีมันกินกับมีกะทิจ้าบ่มันหยวกเพื่อนมื้อนี้คลิปนี้แม่น้อยสิพาน้องมาชมพ่อบ้านแม่น้อยปลูกกล้วยเด้อจ้า นี่ก็เอานอกกล้วยจังซี่ละจ้า ขุดหลุมไว้นั่นก็เป็นบ้านน้องสาว ที่มันเป็นที่ว่างเปล่าดีก็สิปล่อยให้มันว่างเปล่าไปจ้าเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆเนี่ยปลูกไม่ไหม้จ้ะ มันปลูกได้จ้าเพื่อนๆเนี่ยปลูกไม่ไหม้จ้ะ มันปลูกได้ขอบคุณนะจ้าที่รับชมคลิปแม่น้อยจนจบคลิปจ้า ขอโทษนะจ้าเบาผิด นี่แหละจ้า ชมไปน้ำกันนะจ้าเพื่อนๆแม่น้อยก็เบาผิดเบาถืออยู่จ้า อันนี้ขึ้นมาอยู่ เพิ่นก็ให้แม่น้อยปลูกอยู่จ้าไว้แต่ใส่ ตัดใบไปอัดข้าวหลาม ได้ใส่ใบได้กินหน่วยมันจ้าเพื่อนๆมีปันนี่จ้า นี่เอามาปลูกไม้จ้าเพื่อนๆ3 ต้น เพื่อนชมไปน้ำกันนะจ้าวิธีการปลูกกล้วยก็ขุดเอาน้ำพี่น้องน้ำมันพ่อลุงแม่ป้าจ้าเพิ่นให้มาปลูก เวลามันแตกหนอจ้าหยวกห่อมันหมกใส่อีหยังกะแซ่บ กินกับมีกะทิกะแซ่บจ้า ปีมันกินกับมีกะทิจ้าบ่มันหยวกแตกหยังออกกะสิขยายออกไปจ้าให้มันเต็มที่แล้วจ้าที่ก็กว้างเติบอยู่จ้าเพื่อนๆ ที่น้องสาวจ้า อยู่ใกล้บ้านแม่น้อยนี่ละจ้า ขอโทษนะจ้าเบาผิด นี่ละจ้า ชมไปน้ำกันนะจ้าเพื่อนๆแม่น้อยก็เบาผิดเบาถืออยู่จ้า เพื่อนมื้อนี้คลิปนี้แม่น้อยสิพาน้องมาชมพ่อบ้านแม่น้อยปลูกกล้วยเด้อจ้า นี่ก็เอานอกกล้วยจังซี่ละจ้า ขุดหลุมไว้นั่นก็เป็นบ้านน้องสาว ที่มันเป็นที่ว่างเปล่าดีก็สิปล่อยให้มันว่างเปล่าไปจ้าเพื่อนๆ อันนี้เป็นต้นใหญ่มันจ้าเพื่อนๆ ต้นใหญ่ก็ติดคือกันจ้า ก็น่าสิขุดอีกขอโทษนะจ้าเบาผิด นี่แหละจ้า ชมไปน้ำกันนะจ้าเพื่อนๆแม่น้อยก็เบาผิดเบาถืออยู่จ้า ขอบคุณนะจ้าที่รับชมคลิปแม่น้อยจนจบคลิปจ้า นี่จ้ะต้นหนึ่ง รับชมไปนำกันนะจ้ะเพื่อนๆ ที่ก็บ่แม่นที่แม่น้อยดอกจ้า ที่น้องสาว มันว่างเปล่า เพิ่นถ้าจ้า หยวกเฮาเอามาหมกใส่อิหยังก็แซ่บ กินกับหมี่กะทิก็แซ่บจ้า ปีมันกินกับหมี่กะทิจ้า บ่แม่นหยวก เก็บภาพบรรยากาศปลูกกล้วยมาให้เพื่อนๆได้รับชมจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่รับชม ปลูกแล้วก็งามจั่งซี้ล่ะจ้ะ แม่น้อยก็ปลูกไว้หลายต้นแล้วล่ะจ้า นั่นน่ะ ปลูกใหม่ๆเด้อจ้ะเพื่อนๆ บ่ทันได้ติดจ้า ยังบ่ทันได้งาม เพิ่งจะเอาปลูกอาทิตย์ก่อนจ้า กล้วยมีประโยชน์เด้อจ้า หยวกก็ได้กินหลุมหนึ่งจ้ะ เนี่ย เพิ่นเอามาปลูกก่อนอาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะนี่ เพิ่นบ่ได้ตัดใบมันออก ก็ติดอยู่จ้ะ ขอโทษเด้อจ้า <laughs> เว้าผิด นี่ล่ะจ้า ชมไปนำกันนะจ้าเพื่อนๆ แม่น้อยก็เว้าผิดเว้าถูกอยู่จ้า หลุมหนึ่งจ้ะ เนี่ย เพิ่นเอามาปลูกก่อนอาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะนี่ เพิ่นบ่ได้ตัดใบมันออก ก็ติดอยู่จ้ะ อันนี้เป็นต้นใหญ่มันจ้ะเพื่อนๆ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็ติดคือกันจ้ะ กำลังสิขุดอีกเพื่อน มื้อนี้คลิปนี้แม่น้อยสิพาน้องมาชมพ่อบ้านแม่น้อยปลูกกล้วยเด้อจ้า นี่ก็เอาหน่อกล้วยจั่งซี้ล่ะจ้ะ ขุดหลุม ขุดหลุมไว้จ้า กล้วยมีประโยชน์เด้อจ้า หยวกก็ได้กิน ใบกำลังสิโป่งขึ้นมาจ้ะ ยอดมันจ้ะ ต้นนั้น ต้นนั้นกำลังสิโป่งยอดจ้ะ ต้นนี้จ้ะ นี่เอามาปลูกใหม่จ้ะเพื่อนๆ สามต้น เพื่อนชมไปนำกันนะจ้า วิธีการปลูกกล้วย ก็ขุด ขอบคุณนะจ้า ที่รับชมคลิปแม่น้อยจนจบคลิปจ้า ใบกำลังสิโป่งขึ้นมาจ้ะ ยอดมันจ้ะ ต้นนั้น ต้นนั้นกำลังสิโป่งยอดจ้ะ เอานำพี่น้อง นำมันพ่อลุงแม่ป้าจ้ะ เพิ่นให้มาปลูก เวลามันแตกหน่อ เพื่อน มื้อนี้คลิปนี้แม่น้อยสิพาน้องมาชมพ่อบ้านแม่น้อยปลูกกล้วยเด้อจ้า นี่ก็เอาหน่อกล้วยจั่งซี้ล่ะจ้ะ ขุดหลุม ขุดหลุมไว้จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยปลูกใหม่ๆจ้ะ มันปลูกได้อยู่จั่งซี้ล่ะจ้า ต้นงามบ่จ้า กล้วยก็ไปเอาจ้ะ แม่น้อยก็ปลูกไว้หลายต้นแล้วล่ะจ้า นั่นน่ะ ปลูกใหม่ๆเด้อจ้ะเพื่อนๆ บ่ทันได้ติดจ้า ยังบ่ทันได้งาม เพิ่งจะเอาปลูกอาทิตย์ก่อน ขอบคุณนะจ้า ที่รับชมคลิปแม่น้อยจนจบคลิปจ้า ขอโทษด้วยจ้า เว้าผิด นี่แหละจ้า ชมไปนำกันนะจ้าเพื่อนๆ แม่น้อยก็เว้าผิดเว้าถูกอยู่จ้า ประโยชน์จั่งซี้ล่ะจ้า ต้นงามบ่จ้า กล้วยก็ไปเอา นี่จ้าต้นหนึ่ง รับชมไปนำกันนะจ้าเพื่อนๆ ที่ก็บ่แม่นที่แม่น้อยดอกจ้า ที่น้องสาว มันว่างเปล่าเพิ่นทำนี่จ้า นี่เอามาปลูกใหม่จ้าเพื่อนๆ สามต้น เพื่อนชมไปนำกันนะจ้า วิธีการปลูกกล้วย ก็ขุดจ้า กล้วยมีประโยชน์เด้อจ้า หยวกก็ได้กิน นี่จ้าต้นหนึ่ง รับชมไปนำกันนะจ้าเพื่อนๆ ที่ก็บ่แม่นที่แม่น้อยดอกจ้า ที่น้องสาว มันว่างเปล่าเพิ่นแตกหยังออกก็สิขยายออกไปจ้า ให้มันเต็มที่แล้วจ้า ที่ก็กว้างเติบอยู่จ้าเพื่อนๆ ที่น้องสาวจ้า อยู่ใกล้ๆบ้านแม่น้อยนี่ละจ้า ขอโทษด้วยจ้า เว้าผิด นี่ละจ้า ชมไปนำกันนะจ้าเพื่อนๆ แม่น้อยก็เว้าผิดเว้าถูกอยู่จ้า หลุมหนึ่งจ้ะ เนี่ย เพิ่นเอามาปลูกก่อนอาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะนี่ เพิ่นบ่ได้ตัดใบมันออก ก็ติดอยู่จ้ะ หลุมหนึ่งจ้ะ เนี่ย เพิ่นเอามาปลูกก่อนอาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะนี่ เพิ่นบ่ได้ตัดใบมันออก ก็ติดอยู่จ้ะ อาทิตย์หนึ่งแล้ว ฝนมันตกมาใส่ กำลังออกหน่อก็มีจ้า จ้าเพื่อนๆ เนี่ยปลูกใหม่ๆจ้ะ มันปลูกได้ ใบกำลังสิโป่งขึ้นมาจ้ะ ยอดมันจ้ะ ต้นนั้นกำลังสิโป่งยอดจ้ะ อันนี้ขึ้นมาอยู่ เพิ่นก็ให้แม่น้อยปลูกอยู่จ้า ไว้แต่ใส่ ตัดใบไปอัดข้าวหลาม ได้ใส่ใบได้กินหน่วยมันจ้ะเพื่อนๆ มีเปิด แม่น้อยก็ปลูกไว้หลายต้นแล้วล่ะจ้า นั่นน่ะ ปลูกใหม่ๆได้จ้ะเพื่อนๆ บ่ทันได้ติดจ้า ยังบ่ทันได้งาม เพิ่งจะเอาปลูกอาทิตย์ก่อน ขอโทษด้วยจ้า เว้าผิด นี่ล่ะจ้า ชมไปนำกันนะจ้าเพื่อนๆ แม่น้อยก็เว้าผิดเว้าถูกอยู่จ้า ต้นนี้จ้า นี่เอามาปลูกใหม่จ้าเพื่อนๆ สามต้น เพื่อนชมไปนำกันนะจ้า วิธีการปลูกกล้วย ก็ขุด อันนี้เป็นต้นใหญ่มันจ้าเพื่อนๆ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็ติดคือกันจ้า ก็น่าสิขุดอีก ขอบคุณนะจ้า ที่รับชมคลิปแม่น้อยจนจบคลิปจ้า นี่จ้าต้นหนึ่ง รับชมไปนำกันนะจ้ะเพื่อนๆ ที่ก็บ่แม่นที่แม่น้อยดอกจ้า ที่น้องสาวมันว่างเปล่า เพิ่นประโยชน์จั่งซี้ล่ะจ้า ต้นงามบ่จ้า กล้วยก็ไปเอาอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า ต้นงามบ่จ้า กล้วยก็ไปเอา ใบกำลังสิโป่งขึ้นมาจ้ะ ยอดมันจ้ะ ต้นนั้นกำลังสิโป่งยอดจ้ะ เพื่อน มื้อนี้คลิปนี้แม่น้อยสิพาลงมาชมพ่อบ้านแม่น้อยปลูกกล้วยเด้อจ้า นี่ก็เอาหน่อกล้วยจั่งซี้ล่ะจ้ะ ขุดหลุม ขุดหลุมไว้ ทันได้ขึ้นมาอยู่